สวัสดีครับผมมายิงปลาแล้วครับวันนี้ นี่ครับ กับปืน ปืนศูนย์ครับผม เดี๋ยว ขึ้นไปตรงนี้ครับผม นี่ครับ ที่ผมทำห้างไว้ครับผม เดี๋ยวยิงตัวนี้ดูครับ น่าจะลอยครับผม ไปครับ ขึ้นต้นไม้เลยครับผม ปลานิลหลุมครับ นู่นครับ เห็นไหมครับผม ในกล้องน่าจะเห็นนะครับ มาเป็นคู่เลยครับผม นู่นครับนู่นครับ ไปครับ อุ้ยไม่โดนครับผม เอาโดนครับ เรียบร้อยครับผม ทีแรกนึกว่าไม่โดนครับ เรียบร้อยครับผมตัวแรกครับ เดี๋ยวไปเอาปลาครับผม วันนี้มาเยอะครับผมมากัน สี่คนครับผม เพื่อนๆเท่านั้นครับ ไปผม ไปเอาปลาครับ มาถึงก็ได้แล้วผม แป๊บ โหนี่ครับ กลางหลังครับผม นี่ครับ โอเคอยู่ครับผม เก็บปลา ทีแรกขึ้นมาถึงเห็นว่ายมาแล้วผมมาเป็นคู่แล้วตัวแดงมาแล้ว แล้วก็ มันจะว่ายหนีครับผม ที่แรกกัดเอ้ยมามาแล้วครับมาแล้วครับนู่นครับ ตัวแดงๆครับผม กัดจะโม้ซะหน่อยครับผมมามาแล้วครับ หายแล้วครับผม ปลานิลแดงแล้วผมช่วงนี้ มันเมื่อกี้ว่ายมาตรงนู้นตัวนึงครับผมเห็นว่ายเข้ามานี่ครับผม เดี๋ยวก็ได้จะมานี่ครับ อืมไม่โดนครับผม ลูกออกซ้ายเฉยครับ ปลานิลครับผมยิงไม่โดนครับ ยิงไกลแล้วลูกมัน ไม่ตรงครับผม หลังคด หลังมันเบี้ยวไปหน่อยครับ อีกอย่างมาหางหางหน้าให้ครับผม ยิงไม่โดนครับผมหางหน้าให้ ถ้าหางข้างยังพอว่าครับผม <laughs> นี่หางหน้าให้เฉยครับ เดี๋ยวยิงแป๊บหนึ่งครับผม ถ้าไม่ได้ไงก็ เดี๋ยวจะไปย่างปลากินครับผม ไม่ได้เอาอะไรมาด้วยครับ เอาแต่พริกเกลือมาครับผม เดี๋ยวยิงอีกสักแป๊บครับผม ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวไปย่างปลากินครับ ไปย่างปลากินกันครับผม เดี๋ยวรอดูอีกแป๊บหนึ่งครับผม ไม่น่าโดนครับผม ไก่จัดครับ เอาโดนครับผม น่าจะโดนหางครับผม แถวหางครับ นี่ครับโดนหางจริงครับผม เล็งตรงตัวผมไปโดนหางเฉยครับ ขาดแน่ครับผมผมว่า มีสิทธิ์ขาดครับผม นี่ครับผมเรียบร้อยครับขาดครับผม <laughs> ปืนศูนย์นี่ยิงไกลมันเบี้ยวครับผม เพราะรางมันคดครับ เล็งตรงกลางครับผมไปโดนหางครับ ตัวไม่ใหญ่ครับผมฝ่ามือครับอุ้ย ปลานิลครับผมตัวอย่างแดงแล้วผม โอ้ไซส์เป็นโลครับผมตัวนี้ นู่นครับนู่นครับเห็นไหมครับ เอาลูกดอกติดอีก นู่นครับนู่นครับ ไปมานี่แล้วครับ เฮ้ย นู่นครับไปแล้วครับ โคตรใหญ่ครับผมตัวนี้ ประมาณนี้แล้ว หายไปแล้วครับผม ตัวน่าเป็นโลครับผมตัวนี้ มาใกล้ๆนี่แจ่มเลยครับผม หายเฉยครับผม โอ้ยไม่ทันครับผม ยิงตัวเล็กตัวใหญ่โผล่มาเฉยครับ เสียดายครับผม เดี๋ยวรอครับผมเผื่อจะมาใกล้ๆครับ
ปัดมันยิน
กินปลาอิ่มแล้วครับผม มีแรงแล้วครับ เดี๋ยวนั่งซุ่มตัวนี้ครับผมเย็นแล้วครับตอนนี้ สี่โมงแล้วครับผม ฟ้าก็มืดฟ้าร้องด้วยครับ ฝนก็น่าจะ เหมือนจะตกครับผมไม่รู้มันจะตกหรือเปล่าครับ ฟ้าร้องเลยครับผม นี่ ได้ยินเสียงไหมครับเนี่ย <laughs> ฟ้าร้องแล้วครับ เดี๋ยวรอครับผมเผื่อได้เจอครับผมปลา มีแรงนะครับ ลูกปลาช่อนหรือเปล่าไม่รู้ครับ ไม่น่าโดนครับผม ลูกออกซ้ายครับ ไม้ยังสวยครับผมดู ฟ้าก็ร้อง เสียงดังเลยครับผมฟ้า เดี๋ยวไปยิงข้างนอกดีกว่าครับผม ตรงนี้ไม่น่าเจอปลาครับ ไปผมย้ายครับ นู่นครับนู่นครับเจอ มันโดนเลยครับผม ไม่รู้โดนวะครับ เหมือนจะเป็นปลานิล หรือเปล่าไม่รู้ว่าโอ้ไม่โดนครับผม ตัวดำๆครับ ฟ้าแลบครับผม จะโดนไหมครับเนี่ย กลับบ้านแล้วครับผมฟ้ามืดครับไม่ไหวครับผม อันตรายครับ วันนี้ ได้ยิงอยู่ครึ่งวันครับผม <laughs> ฟ้ามืดแล้ว กลับบ้านแล้วครับผม ไม่ไหวแล้วครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมกลับบ้านแล้วครับฟ้ามืดครับผมน่ากลัวมากเลยครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ไม่ไหวครับผมฟ้ามืดครับหน้าฟ้าร้องน่ากลัวมากเลยครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม